บายดีพี่น้องสบายดีตอนสวยๆเนาะเฮ็ดแนวอยู่แนวกินบัดนี้ป๊าดแต่ควันจนบ่เห็นหยังเลย มันอุกควันอ้าวเลย
มันสิชุบมาใส่ดูติ
อืม
มาเล่นใส่ซ้ำหมาก
บ่ได้ผักบีปลาทำไมได้แต่ผักขี้ส้ม ผักอันนี้มันออกสีส้มๆหน่อยหนึ่งฝาดๆแต่ว่าผักดังขมเนี่ยมันจะขมๆขมๆนัวๆลงเลย
ลงบ่ หมักบัวก็ใส่ลงใส่ห้าก็ได้
มาซอยมาลดลงบวบก็ได้ จะละจองจังไง
ใช่ไหม ใส่ลงไปอีก
ลงไปเลยพี่น้องบ่เห็นหยังเลยนะควันก็ได้กระเดาะลีลอนี่โอ้ย โพดโพบ่ควันพี่น้องเลย
ก้นหมอ เห็น
แกงเขียดนี่
มันเปื่อยนี่บ่ ไปเห็นบวบนะหัวคือความฝันนี่อ้าวเห็นอยู่ใส่เด็ก
หนูบอกคือความฝันเห็นเห็นเห็นไว้แล้วแหละ
เออเห็น เห็นไว้แหละคือว่าจักอยู่ใส่บ่ฮู้ไปประชมผมนั่นเลียไปเห็นในหัวน่ะแต่เห็นอยู่ แต่คิดว่าเอา ไปสู่ใส่ทีหลังเนาะ
บวบลงไปพี่น้องอ่ะ
อ๋อ
นั่นแหละอาหารเช้าเฮา
แต่จะดอกมันพอ
ก็เช้าแล้วก็จะไปเฮ็ดเวียกร่วมเนาะ ชาวบ้านเพิ่นก็เจ้าจะอนามัยวัดพี่น้องเพราะว่า
น้ำเพื่อละแพ็คน้ำมันชื่อประมาณสาม
เอาเฮือนนั่นนะก็ได้
เพื่อคะแนน นี่
เฮือน เสียเงินเก็บเงินเฮือนละร้อยกับเก้าพัน
ส่วนของที่
เสียเรียบร้อยแล้วแต่น้ำอีกแพ็คหนึ่งก็จบแล้ว
เก้าพัน ร้อย
บุญใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยวันที่สิบหกนั่นแหละจักสิได้ศีลอยู่ไสโอ้
เขาบอกบอยเขาบอกได้บ่ บ่ตาม
ผู้ไปหาศีลก็จักกันว่าจังไดยังบ่ทันว่ากันเดี๋ยวสิไปหาถามเบิ่งอยู่
ไปไป
สุกเลยพี่น้องเอ้ยพร้อมตักพร้อมเสิร์ฟแล้วแกงเขียด
แกงเขียด
ไผมักกินในพี่น้องแกงเขียดแต่สำหรับเฮากินแซ่บคือกัน
จะดอกพัก
อาหารบ้านเฮา
อ่ะก็จะไข่
แซ่บๆนำกัน กินข้าวแล้วก็จะไปเฮ็ดเวียกร่วมพี่น้องไปเฮ็ดอนามัยซื้อน้ำเข้าไปให้พยาบาลนำ
รวม เที่ยง
กินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย
ดีพี่น้องมากินข้าวเด้อ
มากินข้าวมา กินข้าวกินข้าว
ปั้นปั้นกับยังอะไรอยู่บ้านน่ะ
สิหลอด
โอ้ยกินดอด
สบายดีเด้อพี่น้อง
แกงเขียดชาย
เออรอก่อนเด้อพยาบาลเด้อขอกินข้าว ปูน ปูนกัดนะ
คือไม่ใช่กระวุ้ย
มันกัดแต่ได้ปูนนะอู้
คือ
ของมันนี้แต่กระชามเนาะ
อืม
ก้อยกระเทก้อยกระเทอยู่ห่า
นี่มันคือเบื้องมาในนี้
ต้องว่าว่าเอาขอบุตรนี่ เปื่อยเผื่อมันจีเศร้าได้มันง่ายๆ
มันกัดได้ปูนมันเค็ม
โอเคกะคำไปน้อง
สามนิ้วโอ้ย ห้ากระแหงนี่
นี่ใส่
แล้วเกิบนี่ยังเป็นน้ำนี่เปียกนี่
เออ ต้องใส่กระบุดหรอพี่
มาผุดลงกันลงกรุงเทพแล้ว
เออ
โทษด่วนเนาะ
ที่สิบสอง
เหลือแต่อ้ายบ่
เออ
เช้าหนาวผุดแล้วอ้ายสิไป
เออ เดือนมากคุณแหละ
อยากไปยังแม่ก็ได้บ่วันนี้ หรือว่าต้องสัมภาษณ์ใหม่อยู่
บอกบนสัมผัส
อ๋อต่อวิชาไว้เรียบร้อยแล้วอยากไปก็คือไปโลด อืม
มาฮอดแล้วก็ต่อเมียน แพกเติบต่อเมียนสองหมื่นปลาย ต่อบัตรต่อหนึ่งอะ
ป้า
เริ่มทำงานเกาหลีพี่น้องกลับมาต่อวิชาไว้
อยากไปสบายเนาะ
อยากไปก็ไปเลย ไปเฮ็ดบังเก่าบางงานน่ะ
หลักไม่เห็นบนใหม่
อืม ทางเฮามันหนาวแต่ทางเกาหลีก็แฮ่งก็หนักนะ แต่ว่าว่ารถอันบรรทุกกันน้ำมันแข็ง
อืม
ตั้งมันเธอว่าไปเห็นบนใหม่ไปแบบ
แล้วยาชาติบ่กินข้าวบ่
บู้แล้วห้องก็บอกฟังได้เจออยู่
น้องตื่นเลยยังละ น้องวะ
น้าชามันกินแล้วบ่มันน่ะแม่
อย่างบ่
รอตอนใด
ไปไว้ไว้
หายแล้วฮะ เขาขับไปจอดเดียว ยังบ่ตื่น
มือบุญมากินข้าวปุ้นเด้อมือบุญเด้อ
เออ
ไปที่ไหนสิ้นสุดท้าย
ท่านหาเนื้อเมียนบ่
เออ อ้าวอยู่
ในสวนเดียว
พูดข้าวบ่คอยกินแต่กระปุก
บ่ค่อยมักสิ
นั่นคือ น้ำซ่องกับจักกระบาดฟัน
อืมฮอด
เนี่ยสว่าสิเอาเสือดำ เมื่อนั้นเอาเสือดำมาให้แม่เลือกเลยเด้อ
เอ
เสือดำ เอามาให้เราเลือกเลยจะเอาตัวไหน
อย่างนี้สองโตเหยาะแม่ใหม่
อืม
เหยาะสี่โต
ตัวนั้นเบิดแล้ว ตัวเขาไปเบิ่งมือก่อน ตัวเรือมักกะไร
ยังตัวใหญ่แล้วเสือนพอดีแล้ว พอหนุ่มให้พอดี
อืม
กูบอกมา
เออ เงินมาบ่คือบ่ได้มา
มา
อืมเดี๋ยวมา
อืม อืมไปที่
นี่ไงไปหาเขาออก
บ่ยอมอ่ะ
โอ้ยจะขายดีเสียดำกันเนาะ
เออคาดี
เขามัก บ่ยอมออกบ่จัง บ่ออกแล้ว
คัดกัน
เออ
อ๋อบ่ออกเลยมาเขาอุ้มนะฮะ
มันออกมาบ่จัก เออ
หายนะฮะ
เออ มันให้ มันรูปอีก
มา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 ลูกมา
คัดคัด
แม่
หาแต่แม่เฮ้ย
อืมไม่กินข้าว ไปหาแม่นะแม่ทำนะ
เดี๋ยวลูกแม่
เย้แม่ทำกินข้าวอยู่
มามา มาให้เอ้ยอุ้มบ่
มาลูกโอ้ย
โอ้ โอ้โอ้ไปหายไปหายโอ้โอ้โอ้แพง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 
เป็นไผลูก
หอยไผอุ
คัดคัด
อืม
บุญน้อยปังคือสิเบิดแล้วเนาะ
อืมแล้ว
เออ แล้วแล้ว
หรือว่าสงกรานต์อีกบ่
โอ้ยสการนี่มึงเอาไพ่พร้อม
โอ้
เปิดประตูนี่
ท้องมือท้องคืนอยู่บ่จัก
ยังแม่นอยู่
มันเลยไปหาอยู่
ครับบุญน้อยไผกับ บ้านน้อยปังใหญ่ก็เป็นน้ำกันบ่
บอก
ไผบ่อั่นสู้แฮเป็น
แล้ว
ไปช่วยหาไป
อืมไปจะหายดู
จังวะ
แม่แป้งเลยแม่บอกเอาข่าวแป้งมาเฮามาทำมาหายบ่ มาทำให้ไทย อืม
คือแฮไว้สิเอา
ไป
ลูกเก่าแล้วไปใส่
เออ
เพราะว่าเดือนหกมาป้าขึ้น
แม่น
กินบ่นมกินบ่นม บ่บ่บ่แม่บ่เอ้ยขึ้นมาบ่ให้น้องเลยลูกบ่เอาน้ำนมแล้ว
มาบอกกับนุ่ม
ประมาณปลาคอใหญ่ปีบางได้โอ้ยจะเป็นมะม่วน
ปีนี้ก็คักอยู่แล้ว
ปีนี้แห่งสิใหญ่เหรอวะ
อืม
น้ำบกบกอือ
โอเค
ไปใส่ เออปลาคอใหญ่ใส่
กันหลัดเป็นน่ะฝนตกแห้งหลัดหอยหลาดน้ำหอยหลาดมากก่อนนะมันขึ้น
ไว้ นั่นแล้วเขาไปหัวที่ลาดนั่นแล้ว
โอ้ยนั่นน่ะข้างล่างน่ะ
โอ้เป็นหวัดเป็นไอธรรมชาติ
บอลพาดไว้นะ
เป็นใครก็ได้มันหมอกตัวแห้ง
เออ
เออ ว่าฮอดมือเดียวเป็นหวัดโอ้
<laughs> ตะเวนเริ่มเอียงเอียงมาเสิงเลยให้ได้
ไปสิหายไปสิหายสั้นสั้นลูกสั้น
กินเบียร์กินยังกับบ่เศร้าเลยหวัด
อันนุ่มเด้อคุณนุ่มอยู่แช่คุณน่าชาแช่
ไปสิหายไปสิหาย
ตอนเช้า บาวต้าเนี่ยเราจะมากินนำ
ตอนเช้า
ก็ให้อุ้ม
เออ
เอิญให้แม่
เวลาไปปักสองวะ
เออ บาวต้ามาตอนเช้า
อืมกิน
เออให้แม่ป้อนให้แม่ป้อน
พ่อใหญ่ถือน้ำแดงนะบ้านได้ปะ
บ้านนั่นแหละลุงหลัง
ฮะ ฮะ
ลุงหลังในบ้านเฮือนเราขางมาเขาเปิดตึ้มเด้
เออ
เออ
เนาะ
อืม
เดี๋ยวเราดำแดงมาถือกัน
อืม
โอ้โห
ขับไปแล้ว
ร้านแล้วกินบ่ยัง เขาลูกซื้อเมืองล้าน
อืมอืม
ลูกเจเจลำ
เจ้าก็จนหาโมงบ่ทันได้เมื่อ
<laughs>
มามาได้เล่นไฮโลอยู่บ่
บริลินเลย ไปไปดิ่ง
อืม
ตอนแรกมันต้องไปดอก นั่งกินเบียร์อยู่นี่เพราะว่าโอ้
คือเบี้ยวใช่ไหม
กินหันแหล้ว มันมีแต่หัน ลุงล่างมาบาทนี่กะ ไปลงลุ่มอันนี้ครับว่า ไปบอกเขาแล้วสิเมื่อเขาเด้อว่ะ จะพาเมื่อนะเขาว่า
เอาไว้แล้วติ
เออ
อืม
โอ้เจ้าเจ้ากินได้เนาะบ่เมาเนาะเจ้าก็
เออโอ้ผมว่าไงดอก
อื
กินไปเรื่อยๆวะ
เออ
ม
ผมไม่เมา
โอ้
<laughs>
เดียวคอยเมาจะเถื่อ
อืม
โอ้
ไม่ได้เจ้าแล้วเหรอ
อืม
ไพ่สิสูบ่ก็เออ
แม่น
ทางเพิ่นมีแต่แต่แต่น่ะ
เออ กินมื้อนั่นในเพื่อนน่ะเบียร์เขากินเบิด มากินลิ้นมาทานเบิดเลย
เขามีเมา
ว้ายมันคือกระดอใช่แล้วอ่ะเบิด
เจอเจอดำแดงเขากับเซย
เต็มแดงไปเจอ
ทนนี่จังหวะ
เมื่อนั้น เออหกซ่อนเนี่ยคือเก่าโอ้ยอันนี้มันบ่ม่วนนะเพราะว่าบ่ทอเบียร์ปองเดียวจับมา
ของปลอมมือ
เออ ห้าหก หกจอกน้อยเราเต้นได้กินข้าวแล้ว
อืม
เขากับหัวคือกระเด็กกระดอแท้เปล่าวะ
อืม
ยังบ่ได้เต้นน้ำเขาอยู่บ่
เออ
บริเต้นหนักอยู่แล้วเขาเจ้าแจ้งเลยนะ
เออเฮาบ่อยากนอนซื่อๆอยู่กินเบียร์กับแบบ คือกินน้ำแบบแซ่บแล้วกินนะ
อืม
แต่หัวแรงกับ หัวอีหยังอีเฮิร์นน่ะ
อืม
บ่าวฮะ
อืม
เราก็ลิ้นนี่กินเลยแต่เฮามาทัวแรงน่ะเบียร์น่ะเบิดลิ้นเบิดลิ้นเบิด
เออ ยังบ่เมาบ่
คักคักเราว่าเออคักกินดีเนาะเราอ่ะ ว่าไง คนเอาบ้านน้อยบ้านเพราะว่าเมื่อนอนปลาเมียเอ้า เจ้าเราขอสิมาดอกคนว่า
อืม
เมียทำจักเราเอิ้นเฮาลุงนะเออ
อืม
จัก แต่สาวเพิ่นบ่ได้บอกนะ เอ้าจักดอก เขาจักเอิ้นเฮาอ้ายเนาะ
อืม
ตาโท
คนมันหวานนะ
เอาแล้วบ่เลยสามโทเฮานี่
เออ
คนมาตะวะ บัวเราบัวเฮินน่ะ
สูงสูงอะนะ
อืมบัวเฮินน่ะ
เออ จะแจ้งบ่เขากันได้
เฮินน่ะแจ้ง
ผัวเมื่อนอนป้า
เมื่ออืมพัวเมื่อนอนว่าเมียเมื่อเขาได้แบบเมียกูบ่ได้เมื่อเมียกระถาพัวเรามาเอาไปบ่มา
แจ้งบ่
แจ้งมาส่งร้านแล้ว
พอกันใหม่เด้อพี่น้องขอบคุณอะไรที่เข้ามารับชม
แต่หัว
ว่าแบบกินเก่งนะ